ครับสวัสดีครับ บ้านใครบ้างครับมีปัญหาเรื่องอ่างล้างจาน น้ำไหลไม่สะดวกนะครับแล้วก็มีกลิ่น บ้านผมมีครับ 2-3 เดือนเป็นทีครับบางทีก็เดือนกว่าๆก็เป็นแล้วครับ เดี๋ยววันนี้ครับผมจะมาทำให้ดูครับว่าบ้านผมใช้วิธีไหนครับจัดการมัน ง่ายๆเลยครับบ้านผมครับ นี่ครับ กาต้มน้ำมีน้ำนะครับแล้วก็เกลือครับ ผมใช้เกลือนี่แหละครับในการจัดการมันก็คือเทลงไปเลยครับใน กาต้มน้ำไฟฟ้านี่แหละครับ เราเอาไปต้มครับต้มให้เดือด พอเดือดเสร็จแล้วนะครับ เอามาเทลงไปเลยครับ คราวนี้รับรองว่ากลิ่นในอ่างล้างจานเนี่ยหมดครับเดี๋ยวรอดูนะครับว่ามันจะเป็นไงเดี๋ยวผมต้มน้ำแป๊บนึงนะครับรอสักครู่นะครับ นี่ครับตอนนี้น้ำก็ ต้มเรียบร้อยครับโอ้โหร้อน นี่ครับควันกันเห็น นี่ครับ น้ำต้มครับน้ำเกลือต้มครับเดือดเดือด ลองดูนะครับ ร้อนดีเหลือเกิน ผมทำเนี่ยประมาณเดือน2 เดือนผมก็ทำทีครับ ว่าไอ้อ่างล้างจานบ้านผมเนี่ยถ้าข้าวทุกวันทุกวันเนี่ย สักพักมีกลิ่นครับก็คงมีเศษอาหารไขมันไปอุดตันตาม ไอ้สะดืออ่างอะไรพวกนี้แหละครับ ต้องเจอวิธีนี้ครับ น้ำเกลือต้มร้อนๆเลยครับใส่เกลือไปเยอะๆต้มให้เดือดครับนี่น้ำไหลสะดวกมากปกติจะขังนานครับ โอ้ กลิ่นก็รับรองว่าหายแน่นอนแต่กลิ่นนี่ ก็คงไม่ได้กลิ่นแล้วครับต้องบรรยายเอาแต่หายครับแต่ที่แน่คือน้ำลงอย่างรวดเร็วหมดเกลี้ยงครับจากตันๆครับ ไขมันเจอน้ำเกลือเดือดๆลงไป ไม่อยู่ครับ ไหนลองธรรมดาสิ นี่ครับ น้ำไหลสะดวกครับ หมดปัญหาน้ำไหลช้าครับแบบนี้ครับต้องเจออย่าลืมนะครับ น้ำเกลือต้มเดือดๆเลยครับจัดลงไปกำจัดกลิ่นในอ่างล้างจาน แล้วก็ทำให้ ไหลสะดวกนะครับน้ำไม่ขังครับนี่เร็วรวดเร็วมากปื๊ด นี่ครับแล้วชีวิตคุณจะง่ายขึ้นเยอะ อย่าลืมกดติดตามนะครับมีทริคใหม่ๆในการใช้ชีวิตในบ้านอย่างสะดวกสบายเยอะแยะไปหมดครับ เราพบกันคลิปหน้านะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ